สีเจอผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เขาดูดีมากเลย
ดูดีมากเลยเหรอ แล้วไปเจอเขาที่ไหน ฮะ
คุณสิมาลาครับ
คุณสิมาลาครับ สุรสิทธิ์
ทัศนัย
นี่แกรู้จักคุณสิมาลาด้วยเหรอ คุณสีครับ เรื่องเบอร์มือถือ ผมอยากรู้จักคุณจริงๆครับ
ผมก็เหมือนกันครับ
เอางี้ดีกว่านะคะ คือป้าเองก็รู้จักแล้วก็เป็นเพื่อนกับแม่ของคุณสุรสิทธิ์คุณทัศนัยอยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าไว้ค่อยนัดพูดคุยกันทีหลังดีกว่าไหมคะ นี่ก็ดึกมากแล้วค่ะ คือป้าจะขอตัวเอาหนูสิไปพักผ่อนก่อนค่ะ ไว้ค่อยคุยกันค่ะ ป้าหนูสิ ไปค่ะ ขอตัวค่ะไปค่ะ